ท่านก็เป็นว่าที่เศรษฐีในวันที่ 2 มกราที่จะถึงนี้นะครับ ซื้อเลขลาวก็ให้ได้ ซื้อเลขไทยก็อย่าพากันสบอย ซื้อฮานอยก็ให้ถืก จนเพราะเล่นหวย รวยเพราะถืกเลขเด้อ สู่ผู้สู่คน สาธุดังแท้น้อ เมื่อพร้อมแล้ว น้อมจิตน้อมใจว่าตามพ่อพราหมณ์นะครับ เสสัง มังคลา ยาจามะ ข้าพเจ้า ขอเครื่องบวงสรวง อันเป็นมงคลนี้ด้วยเทอญ จากนั้นทุกท่านประนมมือน้อมอัญเชิญเทพพรหมกลับสู่ทิพวิมานสวรรค์ดังเดิมครับ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. สาธุ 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 ครับ เป็นอันสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกประการ ปรบมือให้เจ้าของดังๆ ครับ จากนั้นก็ขอเชิญถ่ายภาพนะครับ.